คนที่เกิดใน 8 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาจะดีขึ้นมากๆเลย หลังจากที่พระพฤหัสย้ายราศีนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาดูดวงทายโชคชะตากันนะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับกำลังจะย้ายราศีนะครับ จากราศีกุมภ์เข้าสู่ราศีมีนนะครับ ในวันศุกร์ที่ 8 เมษายนนะครับ เวลา 16:41 น.ส่งผลให้คนที่เกิดใน 8 ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาดีขึ้นมากๆนะครับ จะเป็นราศีไหนบ้างแล้วจะดีในเรื่องอะไร ก็เดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องเกริ่นก่อนว่าพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ เป็นดาวใหญ่แล้วก็เป็นดาวที่โคจรมาเป็นเกษตรด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยส่งผลค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่จะเน้นไปทางเรื่องที่ดีมากกว่านะครับ ก็จะมีราศีไหนบ้างที่ดวงดีก็มา ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากราศีที่1ครับ คือคนเกิดราศีพฤษภนะครับ คนเกิดราศีพฤษภเนี่ยพระพฤหัสบดีนะครับ เป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วก็เจ้าเรือนลาภะนะครับ โคจรเป็นเกษตรในภพลาภะนะครับ ก็ทายได้ว่ามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภจากแดนไกลนะครับ มรณะเนี่ยไม่ได้หมายถึงความป่วยความไข้อย่างเดียวนะ หมายถึงมีโอกาสที่จะมีโชคลาภจากแดนไกลนะครับ มรณะหมายถึงจากทางไกล แล้วก็ถ้าทายอีกในเนี่ยก็จะเสียสักนิดนึงก็คืออาจจะเป็นทุกขลาภอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องโชคลาภเนี่ยลาภะเป็นเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่คือจะมีโชคมีลาภนะครับ การทำมาหากิน จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ แนะนำว่าคนเกิดราศีพฤษภเนี่ยก็ต้องเข้าหาผู้ใหญ่บ้างจึงจะดีเหมือนกันนะครับสำหรับในเรื่องของดาวที่กำลังจะย้ายนะครับ ราศีที่2คือราศีมิถุนนะครับ พระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็เจ้าเรือนกัมมะของคนเกิดราศีมิถุนนะครับ โคจรเป็นเกษตรนะครับ อยู่ในภพกัมมะนะครับ ทายได้2ในเลยนะครับ ปัตตนิไปกัมมะเนี่ยแล้วกัมมะก็เป็นเกษตรด้วยเนี่ยก็คือ มีโอกาสนะครับ ที่จะได้ ร่วมงานกับหุ้นส่วนใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้ร่วมงานกับคนที่เรารักนะครับหรือว่าแฟนของเรามีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับ แฟนนะครับแล้วก็ทำงานด้วยกันได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับแล้วกัมมะเป็นเกษตรเนี่ยก็คือเรื่องการงาน เรื่องการงานถือว่าดีนะครับกัมมะเป็นเกษตรเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจเติบโตการค้าขายเนี่ยดีเป็นกำไรนะครับกัมมะเป็นเกษตรเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับแล้ว จากปัตตานีก็มากัมมะด้วยเนี่ยถ้าให้ทายเพิ่มเติมเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะได้ มีคนรักนะครับจาก งานนะครับเรียกได้ว่าเจอความรักเพราะงานที่ทำนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ต่อมาราศีที่3คือคนเกิดราศีกรกฎนะครับคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยภพสุภะกำลังจะเป็นเกษตรนะครับ เกษตรเนี่ย คือดวงชะตาเนี่ยมีความมั่นคงความแข็งแรงนะครับดวงชะตาเนี่ยเข้มแข็งมากๆนะครับสุภะเป็นเกษตรเนี่ยเรียกได้ว่าจะโดดเด่นจะโด่งดังแล้วก็จะประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับพระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวใหญ่ นะครับดาวใหญ่เนี่ยก็คือถ้าจรมาเป็นเกษตรเนี่ยก็ให้ผลมากนะครับคนเกิดราศีกรกฎนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากนะครับอาจจะต้องลุยต้องบู๊ต้องสู้สักหน่อยนะครับเพราะว่าพระพฤหัสบดีเนี่ย มาจากเรือนอริเหมือนกันนะครับก็อาจจะต้องลุยต้องบู๊ต้องสู้สักหน่อยนะครับแต่สู้แล้ว ชนะสู้แล้วประสบความสำเร็จนะครับจะได้รับการยอมรับจากคนในสังคมเพื่อนฝูงหรือมีโอกาสที่จะโด่งดังด้วยนะครับหากใครที่ทำธุรกิจบนโลกออนไลน์หรือว่าสร้างตัวตนไว้แล้วนะครับก็มีโอกาสที่จะเด่นดังจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับสุภะเนี่ยหมายถึงการมีชื่อเสียงด้วยนะครับ ต่อมาราศีที่ 4 ที่ดวงดีนะครับคือคนเกิดราศีกันย์ คนเกิดราศีกันย์บางคนเนี่ยจะถามว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลาที่ดวงราศีกันย์จะดีนะครับผมพูดตรงๆเลยนะราศีกันย์นี่หู น่าสงสารนะปีนี้หลายที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างน่าสงสารนะแต่ว่าหลังจากนี้นะครับหลังจากวันที่8เมษายนนะครับ คนที่เกิดราศีกันย์ ยิ้มแน่นอนนะครับคนเกิดราศีกันย์นะครับพระพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนพันธุแล้วก็เจ้าเรือนปัตตนินะครับ ก็โคจรเป็นเกษตรนะครับอยู่ใน ภพปัตตนิ เดี๋ยวขอทายเลยนะครับเรื่อง พันธุเรื่องครอบครัวเรื่องที่บ้านนะครับ ก็มีโอกาสนะครับทายว่ามีโอกาสที่จะ ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะครับ มีโอกาสที่จะ ได้ซื้อบ้านซื้อรถร่วมกับคนที่เรารักนะครับ อาจจะเป็นแฟนของเราอาจจะเป็น คนที่เราชอบนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านซื้อรถร่วมกับแฟนนะครับ หรือซื้อบ้านซื้อรถให้แฟนก็แล้วแต่นะ มันแล้วแต่กรณีของคนก็แล้วกันนะครับ แล้วปัตตานีเป็นเกษตรเนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบนะครับ เรียกได้ว่ามีคนเข้ามาเยอะนะครับ มีโอกาสที่จะมีแฟนแล้ว คนคนนี้นะครับเป็นคู่แท้ซะด้วยนะครับ อันนี้ผมเสริมให้นะ ถ้าใครนะครับใน ทักษะนะในทักษะนะครับ พระพฤหัสเป็นสีนะ คนเกิดราศีกันนะครับ ลัคนาราศีกันนะ พระพฤหัสบดีเป็นสีด้วยนะครับ แล้วเป็นเกษตรทายเลยครับ สั้นๆ ชัดๆนะครับ คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ เจอแฟนที่ดีนะครับ เจอแฟนที่แบบ คู่แท้ เรียกได้ว่าคู่แท้สุดๆเลย นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่สีเนี่ยก็ถือว่าได้เจอเหมือนกันนะ แต่ว่าสีเนี่ยถ้าเป็นสีในทักษะด้วยเนี่ยก็จะเสริมยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เรียกว่าเป็นตัวคูณก็แล้วกัน โอเค ต่อมาราศีที่5นะครับที่ดวงกำลังจะดีนะครับ คือคนเกิดราศีพิจิกนะครับ คนเกิดราศีพิจิกนะครับ พระพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนกดุมภะกับเจ้าเรือนปุตตะนะครับ โคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพปุตตะนะครับ ก็เรียกได้ว่าคนเกิดราศีพิจิกเนี่ย จะได้ทำสิ่งใหม่ๆแล้วดีนะครับ อาจจะเป็นอาชีพเสริม อาจจะเป็นงานใหม่ๆ อาจจะเป็นการลงทุนครั้งใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ มีโอกาสที่จะได้ทำสิ่งใหม่ๆแล้วดีประสบความสำเร็จนะครับ แต่แนะนำว่าให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รู้ผู้ที่มี ความสามารถเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วคุณจะได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ ต่อมาราศีที่6นะครับ คือคนเกิดราศีธนูนะครับ คนเกิดราศีธนูพระพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนตนุ แล้วก็เจ้าเรือนพันธุนะครับ โคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุนะ ก็ทายได้ว่าปีนี้เนี่ยเจ้าชะตานะครับ มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถนะครับ เป็นเกษตรเนี่ยมีดวงที่จะได้บ้านได้รถนะครับ มีดวงที่จะ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีดวงที่จะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ ก็คนเกิดราศีธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ ใครที่ทำงานอยู่บ้านหรือว่าทำธุรกิจอยู่บ้านอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีธนู ต่อมาราศีสุดท้ายราศีที่7นะครับที่ดวงชะตาดีก็คือคนเกิดราศีกุมนะครับคนเกิดราศีกุมนะครับพระพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนกดุมภะแล้วก็ลาภะนะครับโคจรนะครับเป็นเกษตรอยู่ในภพกดุมภะนะครับก็ทายได้เลยนะครับว่า คนที่เกิดในราศีกุมนะครับดวงชะตาของคุณเนี่ย จะร่ำรวยนะครับมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภโอกาสทำเงินเป็นกอบเป็นกำมาถึงแล้วนะครับพระพฤหัสบดีเนี่ยข้อ1เป็นดาวใหญ่ข้อ2เป็นดาวศุภเคราะห์นะครับข้อ3โคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพกดุมภะการเงินนะครับแล้วมาจากภพลาภะด้วยภพลาภะจริงๆก็หมายถึงการเงินได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นเกษตรที่ภพกดุมภะโอ้โหคนเกิดราศีกุมนะคุณกอบโกยให้ดีนะครับกอบโกยให้มากๆเลยนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยดวงชะตาเนี่ยดีมากๆนะครับก็ขอให้คนที่เกิดราศีกุมประสบความสำเร็จนะครับ อีกราศีหนึ่งนะครับก็คือคนที่เกิดราศีมีนนะครับสำหรับคนเกิดราศีมีนนะครับพระพฤหัสบดีนะครับเป็นเจ้าเรือนตนุแล้วก็เป็นเจ้าเรือนกัมมะ นะครับซึ่ง โคจรเป็นเกษตรอยู่ในภพตนุนะครับคนเกิดราศีมีนเนี่ยบอกได้เลยว่าโหดวงชะตาคุณดีมากอ่ะคนเกิดราศีมีนคือตัวคุณเป็นเกษตรอ่ะตัวคุณมั่นคงอุดมสมบูรณ์เป็นปึกแผ่นแล้วก็ ดาวเนี่ยเดินมาจากภพกัมมะด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็เพราะความรู้ความสามารถของคุณนะครับรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้วยนะครับคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยดวงชะตาถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็ ขอให้คุณประสบความสำเร็จก็แล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นดวงชะตานะหลังจากที่พระพฤหัสบดีกำลังย้ายราศีนะครับก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับมีโชคมีลาภกันทุกคนก็แล้วกันนะครับโอเค ก็ทายอีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษนะครับราศีสิงห์ นะครับก็ต้องระมัดระวังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ราศีตุลด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังที่จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะพูดอะไรจะทำอะไรจะคิดอะไรเนี่ยก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนนะครับสำหรับคนที่เกิดใน3ราศีนี้โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ